ค่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ลุคนี้จะมาในลุควาเลนไทน์เนาะสำหรับลุคนี้เราจะเป็นลุคแบบ soft ๆนะ ถ้าใครอยากจะดูลุคแบบจัดเต็มวาเลนไทน์ก็เชิญปีที่แล้วนะคะ เพราะปีที่แล้วแบบว่าจัดเต็มมาก ปีนี้ขอ soft ใสนะ เพราะว่าบางทีเราก็ไม่ต้องแต่งหน้าเข้มทุกลุคทุกวันเข้าใจปะอ่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ แต่ง primer ก่อนแต่งตาเสมอนะคะ เพราะว่าบางลุคอาจจะไม่ได้โชว์นะว่าใส่ primer แต่ว่าใส่ตลอดค่ะเนาะ primer ทำให้สีตาเราติดทนขึ้นค่ะสำหรับสองสีแรกก็จะเป็นสีชมพูอ่อนกับชมพูเข้ม สีชมพูอ่อนเราจะทาทั่วเปลือกตา ส่วนสีชมพูเข้มเราจะเน้นเฉพาะหางตานะคะ
But what's stopping me from doing what I please? If I want to, I'll ride the kiddie swings. Sometimes you have to grow up, even if it's just for a day at a time or a Saturday rhyme.
ค่ะเมื่อเสร็จสองสีแรกแล้วเนี่ยสีที่เราจะคัดเบ้าก็คือสี taupe นะสี taupe ก็คือสีน้ำตาลอมเทาค่ะสำหรับการคัดบล็อกตาเนี่ยแนะนำเลยให้ใช้สีที่เป็นด้านนะคะเพราะว่าถ้าเกิดใช้สี matte เนี่ยมันจะแวววาวไปกันใหญ่ มันจะดูไม่เป็นชั้นตานะคะ สีคัดเบ้าเนี่ย request เลยขอเป็นสีแบบด้านเนาะเป็นเนื้อ matte ค่ะสำหรับเมื่อคัดเบ้าเสร็จกรุบกริบแล้วเนี่ยแล้วก็ไปสีขอบตาด้านล่างก็ใช้ดินสออายไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะสำหรับลุคนี้เราจะไม่เขียนขอบตาดำเนาะเพราะเราต้องการเน้นความ soft ใสเนาะเมื่อแต่งเสร็จเนี่ยก็ blend ด้วยสี taupe ออกมาเนาะอีกรอบหนึ่งให้เส้นเส้นอายไลเนอร์ที่เรากรีดไปเมื่อสักครู่มันดูฟุ้งขึ้นนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ก็จะเป็นว่าสีแบบเออเหมือนน้ำตาลฟุ้งๆอะไรเงี้ยจะไม่เน้นสีดำนะเพราะว่าเราแต่งหน้าอ่อนไงอายไลเนอร์ก็สีน้ำตาลเช่นกันค่ะสำหรับอายไลเนอร์สีน้ำตาลเนี่ยนอกจากของ Intuit ถามว่าดีไหมตอบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะก็หายี่ห้ออื่นเนาะถ้าใครจะไปซื้อก็ลองดูยี่ห้ออื่นนะคะค่ะก็ในส่วนของทรงอายไลเนอร์เนี่ยก็จะไม่กรีดยาวกรีดแค่นิดเลยไปนิดเดียวพอเพราะว่าเราเป็นลุคธรรมชาติเนาะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือดัดขนตาแล้วก็กรีดอายไลเนอร์ค่ะการกรีดอายไลเนอร์เนี่ยเป็นการช่วยให้เราติดขนตาปลอมได้โอเคมากขึ้นเพราะเรากรีดอายไลเนอร์สีน้ำตาลนอกปะถ้าเราไม่กรีดอายไลเนอร์เนี่ยมันจะดูลอยติดขนตาปุ๊บจะดูลอยแต่ถ้ากรีดอายไลเนอร์ปุ๊บจะโอเคอย่าลืมกรีดอายไลเนอร์นะคะแล้วก็คิ้วลุคเนี้ยจะเป็นคิ้วที่ดูแบบธรรมชาติเนาะหรือใครจะเขียนคิ้วเกาหลีเกาเลี้ยวอะไรก็ได้เพราะว่ามันเป็นลุคธรรมชาติไงตาอ่อนคิ้วก็สามารถจะเข้มได้หรือถ้าใครจะเขียนคิ้วอ่อนด้วยตาอ่อนด้วยก็ไม่เป็นไรไม่ซีเนาะก็ตามนี้ตามนั้นค่ะค่ะจากนั้นก็ contour เนาะสำหรับการ contour เนี่ยคือใครจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะแต่ที่ทำเนี่ยเพราะให้มันดูมีขั้นตอนมากขึ้นไงถ้าจะปัดแก้มอะไรก็ไม่ contour เหรอคะอะไรก็ contour ด้วยค่ะกรุบกริบ จากนั้นก็ปัดแก้มชมพูค่ะ ปัดแก้มชมพูเนี่ยโน้ตใช้ของ Pink Swoon เนาะ แล้วก็ทาทับด้วยแป้งหน้าเด็กของ Physician Physician Formula แป้งหน้าเด็กเนี่ยคือ work มากนะ เอาไว้ปัดทับอะไรที่มันเป็นเนื้อ matte พอปัดทับปุ๊บก็จะเป็น shimmer ขึ้นมาเลย คือ คือดีอะคือมันเป็นสีเหมือนมุกมุกไง สีแบบมัน แต่ว่าจะปัดทางหน้านะคะ ถ้าปัดทางหน้าจะดูเหมือนการไปวิ่งรอบสนาม ปัดแค่บริเวณแบบ แก้ม หน้าผากอะไรกรุบกริบพอเนาะ เพื่อที่ทำให้หน้าเราดูเด็กนะคะ ถึงแม้เราจะไม่เด็กก็ตาม เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็ทา ลิปสติกแบบ ลิปบาล์มเบาๆเนาะสำหรับลุคนี้ก็เป็นได้ลุควาเลนไทน์ปี สองพันสิบห้า ค่ะสำหรับปีนี้ก็อย่างที่บอกไปก็แต่งหน้าอ่อนๆ ค่ะ ก็ขอบคุณทุกการที่ไลค์การติดตามเนาะทุกทางช่องทุกๆช่องทางค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผู้หญิงที่ไม่หยุดสวย